คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมคุณต้องพบเจอตัวเลขชุดเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้พบเจอเลขซ้ำบ่อยๆ นั่นคือเป็นสัญลักษณ์ที่เทวดาประจำตัวสื่อสารมาถึงคุณ มันเป็นข้อความที่เขาต้องการจะคุยกับคุณ แต่เขาสื่อสารถึงคุณผ่านตัวเลข คุณจงใส่ใจไปที่ความหมายของตัวเลขที่คุณเจอซ้ำแล้วซ้ำอีก วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ใครที่เจอตัวเลข สอง เก้า เก้า เป็นประจำ ครูพูนมีความหมายของเลขชุดนี้มาบอกให้ฟังค่ะ หมายเลข สอง เก้า เก้า เป็นการรวมตัวกันของเลขสองและเลขเก้า ซึ่งเลขสองเกี่ยวข้องกับความเป็นคู่ ความสามัคคี ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน การปรับตัว และภารกิจทางด้านจิตวิญญาณของตัวคุณเอง ส่วนหมายเลขเก้า บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำในตัวคุณ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นผู้นำและให้แสงสว่างกับผู้อื่น หมายเลขเก้า ยังเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณ ภูมิปัญญาภายในของตัวคุณเอง และการที่คุณได้สื่อสารกับเหล่าเทวดานางฟ้าประจำตัว หรือสื่อสารกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณเอง หรือบางคนอาจเรียกว่า Higher Self นั่นแหละค่ะ ก็คือภูมิปัญญาของคุณ ว่าแล้วทำไมล่ะเราถึงได้เจอเลข สอง เก้า เก้า เมื่อเลขสองตัวนี้มารวมกันเป็นเลข สอง เก้า เก้า มันเป็นข้อความที่เทวดาประจำตัวบอกคุณว่า มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เริ่มทำตามภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณ คุณรู้ไหมว่าคุณสามารถที่จะเป็นผู้นำ เป็นแสงสว่างที่จะส่องทางให้ผู้อื่นได้ดำเนินชีวิต คุณสามารถเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณ และพาผู้คนเดินไปสู่เป้าหมายของชีวิตของพวกเขา คุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้มากมาย จงเริ่มมันตอนนี้เลย มันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว เหมาะสมที่สุด ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องลังเล คุณต้องรีบลงมือทำทันทีนะคะ และตอนนี้คุณมีความสามารถที่หลายๆคนต้องการความสามารถนี้ของคุณอยู่ เพื่อที่คุณจะช่วยยกระดับจิตวิญญาณของผู้คน เหล่าเทวดาและนางฟ้าประจำตัว หรือ Higher Self ของคุณ คอยสนับสนุนและคอยให้กำลังใจ เขาคอยเชียร์คุณอยู่ ให้คุณดำเนินการตามภารกิจนี้ นอกจากนี้คุณควรใส่ใจไปที่ความหมายของตัวเลข สอง บวก เก้า บวก เก้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ นำเลขโดด สอง บวก ศูนย์ มีค่าเท่ากับ สอง หมายเลข สอง นั้น ก็ยิ่งจะเพิ่มพลังของเลขชุดนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ความหมายของเลขสองก็อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นเกี่ยวกับความสามัคคี ความเป็นคู่ ความสมดุล ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน นอกจากนี้คุณสามารถฟังความหมายของเลขสองเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ